สวัสดีครับ พบกับช่องเพชรของสะสม วันนี้มีข่าวดีมาฝากเพื่อนนักสะสมกันนะครับ คือกรมธนารักษ์ได้เปิดให้แลกเหรียญที่ระลึกในรัชกาลที่ เก้า นะครับ กรมธนารักษ์จัดทำเหรียญที่ระลึกรัชกาลที่ เก้า อีกสองรุ่นสุดท้าย คือ ร้อยปีสหกรณ์ไทย และการเข้าร่วมประชากรเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งจะเปิดให้แลกต้นเดือนมีนาคมนี้นะครับ คนละหนึ่งชุด ชุดละห้าเหรียญ นายจักรกฤษอธิบดีกรมธนารักษ์ เปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์ กรมธนารักษ์ได้จัดทำเหรียญสองวาระประกอบด้วย เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกร้อยปีการสหกรณ์ไทย และเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกการเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ aec เพื่อเป็นที่ระลึก และเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อการส่งเสริมงานสหกรณ์ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และเหรียญที่ระลึก ในโอกาสสำคัญของประเทศไทย และประเทศอาเซียน ซึ่งถือเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก สองวาระสุดท้ายในรัชกาลที่ เก้า เริ่มเปิดแลกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมเป็นต้นไปครับ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก สองวาระดังกล่าวได้จัดทำขึ้นชุดละ ห้าแสน เหรียญ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกการเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community aec โดยจัดทำเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิลชนิดราคา ยี่สิบ บาท ประเภทธรรมดา โดยมีลวดลายด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา ภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ ทางเบื้องฝา ทรงเฉลิมพระองค์ชุดสากล ภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยมีลายช่อกนกปลาอยู่ด้านหน้าและหลังข้อความ ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปตราสัญลักษณ์อาเซียน ด้านฝาตราสัญลักษณ์มีข้อความบอกว่าราคา ยี่สิบ บาท ด้านซ้ายมีข้อความว่า ยี่สิบ บาท ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่าการเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และข้อความ ASEAN Economic Community aec เบื้องล่างมีข้อความว่า สามสิบเอ็ด December สองพันสิบห้า Thailand และข้อความว่า สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าแปด ประเทศไทย เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกร้อยปีการสหกรณ์ไทย จัดทำเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิลที่ราคา ยี่สิบ บาท มีลวดลายด้านหน้ากลางเหรียญ มีพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปิ่นพระพักตร์หางเบื้องซ้าย ทรงฉลองพระองค์ชุดสากลภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่าง มีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ด้านหลังกลางเหรียญ มีรูป เกลียวเชือกกวมด้วยเส้นวงกลม ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าครบร้อยปีการสหกรณ์ไทย ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าห้าเก้า เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า ยี่สิบ บาท และข้อความว่าประเทศไทยโดยมีลายไทยประดิษฐ์คั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง โดยกรมธนารักษ์จะให้ประชาชนและ แลกรายละหนึ่งชุด ชุดละห้าเหรียญ ประกอบด้วยเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก aec จำนวนสองเหรียญ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกร้อยปีการสหกรณ์ไทยจำนวนสองเหรียญ และเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก ห้าสิบ ปีฝนหลวงพระราชทานจำนวนหนึ่งเหรียญนะครับ สำหรับผู้ที่ประสงค์จะขอแลกเหรียญกษาปณ์ สามารถแลกได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สอง สาม หก และ เจ็ด มีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับที่ส่วนกลางสามารถขอแลกได้ที่หน่วยรับและจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์สำนักบริหารเงินตรา ถนนจักรพงษ์กรุงเทพมหานคร หน่วยจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์กรมธนารักษ์ ถนนพระรามหก กรุงเทพมหานคร และหน่วยรับ และจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์ สำนักบริหารเงินตรา ถนนพหลโยธิน จังหวัดปทุมธานี สำหรับส่วนภูมิภาคสามารถแลกได้ที่ สำนักงานธนารักษ์พื้นที่ เจ็ดสิบหก พื้นที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศและสอบถามข้อมูล รายละเอียดที่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่นั้นๆ